เรื่องนี้ สองสาม วันที่ผ่านมาผมนำเสนออย่างต่อเนื่องกับคุณเจตนะเรื่องของพาณิชย์โมบายของถูกของดีไปเหมามาบ้างยัง
ครับ ครับ โอ้ยอันนี้ควรเลยฮะเพราะว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยคือหลายคนบอกว่าเศรษฐกิจมันฝืดเคืองคือหาเงินยากขึ้นของถูกเนี่ย
อ่ะ ครับ ใช่
ก็ก็ก็ดีฮะช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชน
ในส่วนหนึ่งอ่ะไปดูในหลายจังหวัดครับเดี๋ยวผมพาไปที่จังหวัดแรกก่อนครับไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับอันนี้คุ้นเคยกันเลยกับคุณอุบลรัตน์สินตระกูลพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกนะครับนำจิตจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดค่าครองชีพในโครงการรถโมบายพาณิชย์ลดราคาในคราวนี้เองก็จะมีรถเข้าร่วมโครงการ
ครับ
หก คันจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงนู่นเลย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครอบคลุมทุกพื้นที่จำนวน เก้าสิบสาม ตำบล เก้า อำเภอหลังเปิดโครงการพบว่ามีประชาชนพร้อมรวมกับผมด้วยนะเลือกซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมากเอาไล่เรียงเลยไข่ไก่น้ำมันพืชข้าวสารน้ำตาลทรายปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนอกจากนี้ในชุมชนเองนะยังมาฝากขายของด้วยอย่างเช่นกล้วยตากน้ำปลาร้าและที่สำคัญมีสมุนไพรฟ้าทลายโจรของดีของเด็ดมาขายด้วย
ครับผมจากพิษณุโลกไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีทางด้านของคุณสิริพรสัจจาคุณครับพาณิชย์จังหวัดลพบุรีนะครับเขาปล่อยขบวนรถโมบายแปดคันด้วยกันนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพเจ็ดสิบรายการครับแล้วก็สินค้าชุมชนนะครับมาจำหน่ายให้กับประชาชนถึงหมู่บ้านถึงชุมชนเลยราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจำหน่ายสองรอบด้วยการรอบเช้าเนี่ยแปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงรอบบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับครอบคลุมทั้งสิบเอ็ดอำเภอของจังหวัดลพบุรีจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ จุดเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะสามสิงหาคมไปจนถึงหนึ่งกันยายนเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพตลอดจนลดความเสี่ยงจากการเดินทางไปจับจ่ายซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ